ลัคนาราศีพฤษภนะฮะสรุปตรงที่ว่า ดูพระเสาร์ราหูพระรหัสครับเชื่อผมหากสามองค์เนี้ยไม่เสีย คุณ มีเฮแน่ล่ะ นะพระรหัสทับลักทั้งทีแต่หากสามองค์นี้มีเหตุเสีย ก็ระวังอาจจะผิดหวังเรื่องผลประโยชน์ครับ
ตามมาฟังรายละเอียดกันเลยครับ สวัสดีครับ ช่องทายดาวครับ
คลิปนี้จะมาเสนอลัคนาราศีพฤษภนะครับ เป็นการทำนายครึ่งปีแรกของปีหกแปดเนี่ยนะครับ ผมจะใช้พระเสาร์ราหู พระรหัสซึ่งเป็นดาวปีเนี่ย เป็นจุดตั้งต้นในการทำนายเรามาเริ่มกันครับ วันนี้เดี๋ยวนี้ พฤษภคุณเนี่ย พระรหัสทับลักษณ์ครับเนี่ยอันนี้ถือว่าเกณฑ์ดีไหมเอาดีสิเอ้ยดีตรงไหนหรอ ก็พระรหัสเขามาจากมีนครับ นะฮะ มีนคืออะไรฮะมีนคือเจ้าเรือนลาภะลาภะแปลว่าผลประโยชน์ลาภผล งอกเงยอ่ะพอมาทับตึง เฮ้ยชีวิตฉันงอกเงยอ่ะให้จริงไว้จริงจริงชีวิตฉันมีผลประโยชน์ดีขึ้นเอาเฮ้ยจริงไว้จริงนะฮะฉันมีลาภมีผลเอาจริง <laughs> จริงเอาของเขามาจากลาภะนี่นะนะนะ พระรหัสเนี่ยยังมาจากที่ธนูด้วยนะนะฮะพบมรณะเฮ้ยมรณะทับลักเดี๋ยวก่อนมรณะมรณะแปลว่าอะไรก่อนมรณะแปลว่าจากไปเอ้ยไม่ดีสิมรณะแปลว่าเจ็บไข้ได้ป่วยเฮ้ยไม่ดีสิแต่มรณะทายดีได้ครับนะฮะมรณะแปลว่าเรื่องเก่าที่ฉันทำเอาไว้ มรณะแปลว่ามรดกครับนะในส่วนดีอ่ะฉันมีเห็นไหมฉันมีลาภมีผลฉันมีผลประโยชน์นะครับเข้าสู่ดวงชะตาเฮ้ยอาจจะมาจากเรื่องเก่าที่ฉันทำเอาไว้ หรือว่าอะไรฮะหรือว่าได้มรดกตกทอดไอ้คำว่ามรดกตกทอดเนี่ย แปลได้หลายอย่างครับเช่นมรดกทางสายเลือดบ้านที่ดินยานยนต์อะไรก็เรื่องของคุณเถอะฮะ มันแปลว่ากรมธรรม์ประกันภัยก็ได้ฮะทำไว้อะสัญญาสิบปียี่สิบเอาแล้วแต่คุณไปทำสัญญาเหอะสิบปีสิบห้าปียี่สิบปีก็แล้วแต่ อาจจะเข้าสู่ช่วงนี้พอดีเลยที่พระรหัสทับลักหมดเรียกว่า สิ้นสุดอายุสัญญา ก็ไปเบิกสิก็ไปรับสิหรือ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 อาจจะเศร้าใจหน่อยนึงอ่ะกรมธรรม์ประกันชีวิตแบบเศร้าใจหน่อยนึงยังไงก็รับไว้อย่างนี้เป็นต้นครับนะ พระรหัสอยู่อย่างอย่างที่บอกฮะถ้าเป็นกาลีแล้วก็ฮะระวังจะได้ลาภอย่างทุกขลาภฮะได้มาแล้วเป็นทุกขลาภเป็นไงทุกได้มาแล้วเป็นทุกข์อ่ะ หรือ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 ทุกข์ใจแสนสาหัสจึงจะได้มาอย่างนี้ก็ทายได้ครับนะเขาเรียกว่าทุกขลาภเหมือนกันครับนะถ้าหากพระรหัสไม่เสียก็รับไปสินะลาภะเอ่ยอะไรเอ่ยเข้ามาและถ้าพระรหัสเป็นกาลกินีเนี่ยอย่าลืมนะเขามาจากธนู แปลว่าอะไรฮะมีเหตุเดินทางไกลแล้วเพราะอะไรฮะมรณะแปลว่าจากไป มีเหตุเดินทางไกลละสิอย่างนี้เป็นต้นหรือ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  มรณะแปลว่าเจ็บไข้ได้ป่วย พอเป็นกาลีปุ๊บระวังด้านสุขภาพหน่อยนะพฤษภคนคนนั้นน่ะไม่ได้ทุกคนนี่คนคนนั้นน่ะ บางคนเป็นกาลีมาบางคนก็ป่วยบางคนบางคนไม่ป่วยหรอกมีเหตุเดินทางไกลครับไอ้ที่เดินทางไกลเนี่ยไม่ได้ไปเที่ยวหรอกครับ เกิดเรื่องเสียหายอะไรบางอย่างแล้วฉันต้องเดินทางไกลไปแก้ไขอย่างนี้ล่ะครับนะฮะนะฮะหากพระรหัสดีงามอ่ะ อันเนี้ยเดินทางไกลแบบเดินทางแบบดีๆอ่ะ มีเหตุดีๆเดินทางไกลอะไรอย่างเงี้ยนะ หรืออาจจะเรียกว่า ตัวเองไม่ได้ป่วยหรอกแต่อาจจะ ไปดูแลผู้ป่วยเจ็บไข้ได้ป่วยอะอะไรอย่างเงี้ยอย่างนี้ก็พอทายได้ครับนะคือเรียกว่าไม่ได้รุนแรงอะไรหรอกก็ไปแบบว่าอืมดูแลผู้ป่วยอาจจะ เหตุดูแลผู้ป่วยและไงฮะมีโชคมีลาภติดปลายนวมกลับมาอย่างนี้ยังทายได้เลย นะครับทีนี้เรามาดูพระเสาร์กัน พระเสาร์ของลัคนาราศีพฤษภคุณเป็นใครคุณคือเจ้าเรือนมังกรภพภพสุภะครับ สุภะแปลว่าต่างถิ่นแดนไกลสุภะแปลอะไรสุภะแปลว่าผู้หลักผู้ใหญ่สุภะแปลว่าความสำเร็จ ไปสู่อะไรฮะไปสู่ราศีกุมภพอะไร ภพกรรมะหรือภพการงาน ภพกรรมะคือภพการงานหรือสิ่งที่ฉันต้องทำนี่พระเสาร์มาอยู่นะฮะอาจจะเรียกว่า ในช่วงครึ่งปีแรกเนี่ยเฮ้ย ฉันมีอะไรต้องทำและไอ้สิ่งที่ทำเนี่ย อาจจะมีคำว่าผู้หลักผู้ใหญ่ก็ได้ครับ นะผู้หลักผู้ใหญ่ก็ได้ครับอ่ะเห็นไหมมีมรณะมาทับรักอย่างที่บอกอ่ะเกิด เสาราหูพระรหัสสามองค์นี้ถ้าไม่เสียนะคุณอาจจะเฮ้ยต้องไปดูผู้เฒ่าผู้แก่ นะคนเจ็บคนไข้คนป่วยนะฮะแล้วยังไงฮะ มีรางวัลให้ฮะเป็นลาภผลครับเพราะอะไรครับ เพราะ เพราะอะไรเพราะผู้หลักผู้ใหญ่มาอยู่ในภพการงานเนี่ยแล้วก็มีคำว่ามรณะเนี่ยคุณอาจจะเรียกว่าไปดูแลผู้เฒ่าผู้แก่คนเจ็บไข้ด้วยป่วยอะไรพวกนี้ เมื่อไปทำตรงนี้แล้วเป็นยังไง งานคุณไปอยู่ในภพลาภะ สิ่งที่ฉันทำอ่ะมันงอกเงยมาเป็นอะไรอ่ะก็เป็นผลประโยชน์ไงแล้วผลประโยชน์ไปไหนผลประโยชน์สู่ฉันน่ะไปทำไปตรงเนี้ยได้ผลประโยชน์เต็มเต็มครับอย่างนี้อันนี้ต้องพระเสาร์เอ่ยราหูเอ่ยพระรหัสเอ่ยต้องไม่เสียสักองค์นะ นะครับนะฮะนะฮะหากหากอะไรฮะหากพระเสาร์หรือราหูพระรหัสสามองค์เนี้ยเฮ้ยหนึ่งในเนี้ยเกิดเสียหายอ่าหนึ่งในนี้เกิดเสียหายเกิดอะไรขึ้น คุณอาจจะเหมือนเดิมฮะ ฉันอาจจะต้องไปดูแลคนเจ็บคนป่วยฉันอาจจะต้องไปดูแลผู้เฒ่าผู้แก่และยังไงและยังไงมีการลิสถิตนี่ ทุนทรัพย์ออกเองอย่างนี้เป็นต้นไม่ได้อะไรเยอะแยะนะฮะเหมือนกับ นะจ่ายเองครับดูแลเองจ่ายเองนักเลงพอ <laughs> นักเลงพออันนี้ก็เป็นกาลีแบบ ไม่ได้หนักหนาสาหัสอะไรอย่างนี้เป็นต้นครับ นะ ทีนี้ ราหูเนี่ยนะมาอยู่ในภพสิบเอ็ดเนี่ยนะฮะจริงๆแล้วเนี่ยเราวิเคราะห์ตรงเนี้ยเอาแบบง่ายๆเลย หาทักษะก่อนท้ายคลิปผมเนี่ยมีวิธีการหาทักษะครับคุณลองเข้าไปหาดูครับ นะคุณลองเข้าไปหาดูครับ ว่าทักษะคุณในตอนนี้ในต้น หกเดือนแรกของของหกแปดเนี่ยเอ๊ะเสาเอยราหูเอยพฤหัสเอยเสียหายไหม หากไม่เสียผมบอกเลย คุณเนี่ยกำลังจะมีโชคครับ แต่หากพระเสาร์เอยราหูเอยพฤหัสเอยเนี่ยเกิดมีความเสียหายสามองค์เนี้ย คุณอาจมีเหตุเสียผลประโยชน์ครับเชื่อผมนะอ่ะเรามาขยายความกันสักนิดหนึ่งนะ ถ้าพระเสาร์ดีเนี่ย มาอยู่ภพการงานเนี่ยมีความสำเร็จในด้านการงาน ทายได้เลยฮะ คุณในปีในครึ่งปีแรกอ่ะคุณจะมีความสำเร็จในด้านการงานครับ ก่อให้เกิดลาภผลแก่ฉันเนี่ยเนี่ยลงตัวเลย นะงานจะเป็นงานอะไรก็ช่างเหอะหรือไปทำอะไรก็ช่างเหอะ สิ่งที่ทำอ่ะมันออกดอกออกผลชัดเจนครับคุณรับเต็มเต็มครับ นะฮะนะฮะแต่หากสามองค์นี้เสียหายล่ะ งานที่คุณทำสิ่งที่คุณไปทำเนี่ยในครึ่งปีแรกอะ ระวังก่อนเลยฮะระวัง ลาภผลไม่เป็นไปตามที่ ที่คิดเอาไว้อะ ได้แบบไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยเว้ยเฮ้ย นะหรือถ้าลายนักนะถ้าลายนักบอกแล้วไงบางคนก็ขี่รถญี่ปุ่นบางคนก็ขี่รถยุโรปเห็นป่ะไม่เท่ากันหรอกครับมีรถเหมือนกันเวลาเสียก็เสียเหมือนกันเสียอย่างญี่ปุ่นหรือเสียอย่างยุโรป <laughs> อันนี้แหละนะฮะนะฮะบางคนก็เฮ้ยลาภผลไม่เป็นไปตามเป้าที่วางไว้เว้ยอันนี้ก็เรียกว่าอืมยังเบาๆหน่อยถ้าหนักๆหนักๆก็เต็มๆฮะ อาจจะเรียกว่าให้ระวังขาดทุนครับ สิ่งที่ไปทำเนี่ยระวังขาดทุนเอาเลยอ่ะอย่างนี้เป็นต้นหากเนี่ยสามองค์เนี้ยมีเหตุเสียหายครับ นะหรืออ่าในส่วนนี้ สุภะแปลว่าต่างถิ่นแดนไกลอ่ะ ต่างถิ่นแดนไกลมาอยู่ในภพการงานคุณอาจจะต้องประสานงานอะไรกับทางไกลก็ได้ฮะจะเป็นไกลในจังหวัดภูมิภาคหรือต่างประเทศได้หมด นะมีเหตุกระทำการอะไรเกี่ยวกับต่างถิ่นแดนไกล ถ้าสามองค์นี้ดี ต่างถิ่นแดนไกลก็ให้คนละประโยชน์ให้คุณละประโยชน์แหละให้ให้ลาภให้ผลให้ผลประโยชน์คุณแหละอย่างนี้เป็นต้นอย่างที่บอกครับสามองค์นี้เสียก็ตีลังกากลับมานี่แหละครับนะ หากติดต่อต่างถิ่นแดนไกลระวังเกิดความเสียหายหรือเกิดความเสียหายอะไรบางอย่างที่ต่างถิ่นแดนไกลฉันต้องไปติดต่อเพื่อเพื่อรักษาผลประโยชน์เอาไว้อย่างนี้ก็ถ่ายได้ครับก็จะอยู่ประมาณนี้สำหรับลัคนาราศีพฤษภนะฮะสรุปตรงที่ว่า ดูพระเสาร์ราหูพระรหัสครับเชื่อผมหากสามองค์เนี้ยไม่เสีย คุณ มีเฮแน่ล่ะ นะพระรหัสทับลักทั้งทีแต่หากสามองค์นี้มีเหตุเสีย ก็ระวังอาจจะผิดหวังเรื่องผลประโยชน์ครับก็อยู่ประมาณนี้ครับสำหรับลัคนาราศีพฤษภในครึ่งปีแรกครับสวัสดีครับ